สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asia Love Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงสีตากันนะคะ เป็นการลงสีตาแบบเบสิกสำหรับเรานะคะ แบบว่าเป็นวิธีการลงสีตาสำหรับเราอะค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ลงสีตาสีที่แบบที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นใครชอบสีฟ้าหรือว่าจะเอาตาสีฟ้าก็ลงสีฟ้าไปค่ะ แต่ถ้าแต่อันนี้เราเอาทำเป็นตัวอย่างเป็นสีม่วงนะคะ พอเราลงสีเสร็จอย่าลืมเพิ่ม layer ด้วยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไปติดกับลายเส้นที่เราวาดเอาไว้นะคะ พอเราลงสีเสร็จนะคะ ให้เรากด Alpha Lock ค่ะ ข้างล่างมันจะมีคำว่า Alpha Lock เสร็จแล้วเราก็เลือกสีที่มันเข้มนะคะ แล้วเราก็เราจะใช้เป็นแปรงหัวจุ่มแบบแข็งนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าเราก็จะใช้เป็นอันนี้ค่ะ แบบหลัง แล้วเราก็จะเพิ่มขนาดนะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ให้เราลงสีอ่อนตามไปค่ะ สีอ่อนแต่ว่าไม่ต้องอ่อนแบบเท่าสีที่เราวางเอาไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลงไปเลย เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอได้ประมาณนี้ให้เราเบลอค่ะ เบลอตรงนี้สองอันให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องไปเบลอให้มันแบบเท่ากับอันข้างล่างตรงนี้นะคะ พอเราเบลอเสร็จนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ให้เราวาดในตาค่ะ ในตาจะเป็นสีเข้มนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลงสีตรงนี้เพิ่ม นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราอาจจะสอนไม่ค่อยละเอียดนะคะ สามารถไปดูช่องอื่นได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ให้เรากดเพิ่ม layer แล้วก็กดคำว่าตัดออกค่ะ จะอยู่ตรงข้างล่างนะคะ แล้วก็เราก็กดคำว่าเปลี่ยนจากคำว่าธรรมดาให้เป็นคำว่าเพิ่มนะคะ แล้วก็เลือกปกติเวลาใช้ก็จะเราจะใช้สีเหลืองนะคะ ประมาณนี้คำว่าเพิ่ม มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็เบลอค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็วาดตาตรงนี้ค่ะ ปกติเราก็จะทำแบบนี้ แต่เราจะใช้ข้างในเป็นสีเข้มนะคะ มันจะดูสวยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็กลับไปที่คำว่าเพิ่มนะคะ เราก็เลือก layer แล้วเราก็วาดอันนี้ตรงนี้จะตกแต่งยังไงก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการลงสีตาของเราค่ะ แล้วเราก็เติมตรงนี้ไปสักนิด ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ามองไกลๆมันก็จะพอดูได้ นะคะ อันนี้คือการลงสีตาฉบับเรานะคะ การลงสีตาฉบับเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะคะ สำหรับคนที่ดูมาถึงจบคลิปนะคะ ก็ขอบคุณด้วยค่ะ แล้วก็ลาก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าจะมีอะไรอีก บ๊ายบาย